สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Tai Yo ทุกคนนะครับ วันนี้ไอ้ตังตื่นขึ้นมาเพิ่นบ่เห็นอามะตูมกับอามะนาวก็เลยไห้นะครับ โอ้ย วันนี้กลับมาเอาแล้ว บ่ได้ถิ่มแล้ว <laughs> อันนี้หมอน้อยนะครับ จามบักใหญ่เลย เบิ่ง ใหญ่กว่าหน้าไอ้ตังอีก อันนี้ถาดถ้วยนี้ส่ำหน้าไอ้ตัง เบิ่ง เบิ่ง โอ้แม่ เดี๋ยวมันทำนี่ เดี๋ยวแบ่งเพิ่นไว้ก่อนนะครับ แบ่งให้เพิ่นไว้กิน โอ้โห ลืดๆๆๆเลย เบิ่งไอ้ตัง ไอ้ตังเคยกินไหมครับ อย่าไห้ไหมเฮ้ย โอ้ย มาแล้ว อามะตูมมาแล้ว พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้วลูกครับ พ่อมาแล้ว เอ้ย พูดอะ ตั้งแรงตั้งแรง <laughs> เบิ่งเบิ่ง แค้นขนาดเลย อื้อหือ แบ่งไว้ให้เพิ่นกินบาดนี้ มาเฮามาจัดการ ให้ตังชิมเบิ่งก่อนนะ ให้ตังกินก่อนนะ ให้ตังชิม ไอ้ตังกินนี่เหรอ กินนี่ไหมครับ ไอ้ตังกินพิซซ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ไป โอ้โห กินอาหารฝรั่ง เพิ่นบ่กินดอกแบบนี้ เบิ่งครับ อื้อหือ
อร่อยไหมครับ ไอ้ตัง อย่าให้มันถืกเสื้อเด้อ
ตังอร่อยไหมครับ เบิ่ง เป็นวุ้นครับ อันนี้หมอน้อยหรือหมาน้อยเนี่ย คือที่เป็นเครือที่ผมพาไปเบิ่งเมื่อน่ะ อันนี้เพิ่นได้มาส่งนะครับ ถ้วยบักใหญ่เลย ใส่เนื้อปลา โอ้โห
ไอ้ตังแซ่บบ่
เหมือนเยลลี่เลย ไอ้ตังกินเยลลี่มา
ไม่
ทำไม
ไม่
อ่ะ ชิมให้พ่อดูก่อนเลย ชิมก่อนนิดนึงได้ไหม
ไม่
เอ้า ไม่เอากลับบ้านไปด้วยเด้อมื้อนี้ ไปด้วยไหมครับ ไปนอนด้วยไหมครับ อ่ะ ลองชิมนิดนึง อ่ะ เราจะได้กลับบ้านไปด้วยกัน ชิมแล้วเราก็จะกลับไปบ้านไปนอนด้วยกัน อร่อยไหมครับ อันนี้ไอ้ตังกินอร่อยไหมครับ เหมือนเยลลี่เลยเนาะ โอ้โห
ขี้มูก ขี้มูก เอ้ย
ปาด ถ้ามันยังบ่แค้นคักนี่สิคักกว่านี้ครับเนี่ย อันนี้มันแค้นคักโพด กะคักคือกัน หมอน้อยยามแลงนำกันนะครับ ถ้าผู้ใดถามหามะนาวนี่มาเบิ่ง มะนาวยังมา มะนาวอยู่นี่นะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอเค และสำหรับคลิปนี้เราไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอกินข้าวกับครอบครัวเนาะ อันนี้ผมมากินให้เบิ่งก่อนว่าหมอน้อยเป็นจั่งใด แล้วก็ไอ้ตังก็กินพิซซ่านะครับ เพราะว่าเพิ่นไห้ เพิ่นตื่นมาบ่เห็น บ่เห็นอาวกับแม่ อาวมะนาวก็อาวแม่จุ๋ม ก็เลยมากินหมอน้อยให้เบิ่งนะครับ แซ่บ โอ้โห อาหารอีสานที่แซ่บมากเลย โอเค สำหรับคลิปนี้เราไปทั้งสามคนไปแล้วนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตัง บ๊ายบาย มองกล้องก่อน ยิ้มหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
โอ้โห <laughs> กินบ่ห่วงไปเลยเพิ่น พุ้นอะ ให้พร้อมกินนำเว้ย